เราจะเดินทางต่อนะครับ ไกลชิบเป่งเลย เราไอ้นี่ถึงเท่าไหร่วะเนี่ย
นี่แหละ
62ครับ
30
อีก30เต็นท์ อีก30แพ
มันเอาไกลสุดเลยเหรอ
ใช่ครับผม คิดว่างั้นนะครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับ
ที่ไปอยู่สักไกลเลยเฮีย
ทำให้พวกผม
เหนื่อยเลย
มีอะไรทำฮะ หรือเปล่าฮะ แต่ถ้าสมมติตอนเช้าเราจะต้องเดินกลับ น่าจะสนุกแน่นอนเลย
จนเช้า
เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแล้วกันนะครับว่าจะถึงกันตอนไหน เพราะว่า เดินอย่างเดียวก็เกือบครึ่งชั่วโมงครับ แล้วเราก็เจอสิงห์อำครับ เอาไว้แล้วก็คนจนเฮ้ยอย่าไปคุยกับมันนะเดี๋ยวเสนียดติดนะนี่คนจนของเราแล้วครับ อ๋อ ครับนี่ครับ แล้วปลาที่ตกมาก็เป็นอย่างนี้ครับอ้าวไม่ใช่ ครับ
โอ้โหนี่ตั้งใจเลือกเอาไกลสุดเลยป่ะ
นี่ครับ นะครับ
จนนะ
ปกติคนจนผมไม่ค่อยคบนะครับ
ใช่ครับ
แต่ผมจะพยายามแบบว่าลดตัวลงมาในครั้งนึงเพื่อเขานะครับขอบคุณมากครับเราก็ถึงครับเดี๋ยวดูภารกิจต่อครับ